สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมฤทัยสัตนาโคนะคะ วันนี้จะมา บอกเล่าเทคนิคเกี่ยวกับการใช้ Photoshop ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เปิดเข้า Photoshop ค่ะ ดับเบิลคลิกที่ไอคอน Photoshop หรือจะกด Enter ที่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เปิดรูปที่เราต้องการเลยค่ะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ดิฉันจะทำการกับ Duplicate Layer ก่อนนะคะ ค่ะ ขั้นตอนวิธีในการเน้นรูปด้วยวงกลมนะคะ ค่ะ เครื่องมือที่เราจะใช้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Elliptical Marquee Tool นะคะ คลิกลงไปค่ะ เมื่อคลิกขวานะคะ จะเห็นได้ว่าสามารถทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้นะคะ คลิกลงในบริเวณที่ต้องการและลากให้เป็นวงกลมค่ะ เราสามารถลากวงกลมได้นะคะ ว่าจะให้อยู่ตรงไหน ค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากนะคะ คือกด Control บนแป้นคีย์บอร์ดค่ะ และลากวงกลมไปนะคะ แต่พื้นหลังเราจะหายค่ะ วิธีการแก้นะคะ คือ กด Control C เพื่อ Copy และกด Control V เพื่อวางค่ะ แล้วเราก็จะได้รูปอีกหนึ่งรูปมานะคะ ในการใช้งาน นี่ค่ะ เราก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ สำหรับใช้งานเป็นการเน้นค่ะ นี่คือเป็นมงกุฎนะคะ วิธีการใช้ค่ะ ถ้าหากเราจะใช้รูปเดิมนะคะ ก็ทำการย่อรูปที่จะใช้ก่อนนะคะ ไปที่ Image Image Size ค่ะ และย่อขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะค่ะ หลังจากนั้นก็ลากรูปที่เราทำไว้แล้วมาที่นี่ค่ะ ลากไปไว้ในจุดที่เราต้องการจะใช้ตกแต่งนะคะ สามารถขยายรูปนี้ได้โดยการคลิก คอนโทรล ที นะคะ ขยายรูปได้ค่ะ หลังจากนั้นกด Enter ค่ะ หลังจากที่ขยายรูปดูนะคะ เราก็จะได้งานขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เป็นการเน้นเฉพาะส่วนนะคะ เราสามารถเน้นให้ดูเด่นได้โดยการเพิ่มขอบรูปค่ะ เพิ่มเงาได้นะคะ ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้รูปวงกลมที่เน้นส่วนสำคัญของรูปขึ้นมานะคะ สามารถนำไปใช้ในการค้าขายหรือต้องการเน้นจุดสำคัญให้ผู้ที่ชมภาพของเราได้รู้ค่ะ ค่ะ เทคนิคในการทำรูปวงกลมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ